สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าเด้อ อันเกี่ยวข้าวได้หน่อยหนึ่งกะพายกะต่าเข้าป่าเนาะพี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดเนาะ เพราะว่าเมือมื้อวานนี้เมือค่ำแล้วพี่น้อง แต่ยังเห็นเห็ดสองดอกบักใหญ่หนึ่งก็เลยเก็บเมือใส่แกงหน่อไม้เนาะ มื้อวานนี้ กับได้ยินเขาว่าว่าเห็ดยางออกเนาะพี่น้อง ข้อยก็มาหาเลาะเบิ่ง ก็เลาะมาเฮิงเติบแล้วแหละ หากะพ้อดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดยางก็คือเห็ดน้ำหมากน้ำเมิกหั้นแหละเนาะ มื้อเช้านี้ อ้าย <laughs> หมา อุ้ย หมาตัวนี้ตั้งดื้ออีหลี มื้อเช้านี้ไปเก็บผักกาดมากินกับอันป่นปลาทูกะเห็นเนาะ แต่ว่าก็เห็ดน้ำหมากคือกัน แต่ว่ามันชนิดน้อยอันนั้น แล้วก็ดอกมันก็สีอ่ำๆ กะอีดุกดิกนี่ก็มานำอีกพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เห็ดเห็ดอันน้ำหมากดอกงามๆหาแตก อันนี้ก็เกือบเห็ดแตกอีก มันดื้อเนาะ มันเห็นเฮาจับหยังมันก็จะกัดนำโลด กะต่าก็ยังบ่ได้ได้พี่ช่างพี่น้องเอ้ย ได้แต่จะนางว่าสิเอาเมือแกงหน่อไม้เนาะ ยานางอยู่พื้นเต็มอยู่กับถุงมือ ถุงมือใส่เกี่ยวข้าว เกี่ยวได้หน่อยได้หนึ่งก็มาหาเห็ดเนาะ เผื่อว่าพอได้แกง หาก็ได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เห็ดยาง อันนี้ก็สิเป็นกกยาง กกหยังหั้นแหละเนาะ นี่ก็อยู่แถวห้วยนาเฮาเองพี่น้อง แต่กี้นะแฮงฮก คุมื้อนี้แล้วมันแปนนะ แปนก็เพราะว่าดินเขาเจ้า เขาเจ้าก็อันดุดบุกเบิกเฮ็ดสวนมันสวนหยังเบิดเลย มันก็อยากแปนนี่พี่น้อง แต่กี้นี่ฮก หาอยู่หากินก็สบาย คุมื้อนี่มันแปนนะ มันก็อยากหายากเนาะ มันหยังก็ได้ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง ว่าสิได้พอแกงหรือบ่ หรือว่าสิได้แต่ดอกเดียวสองดอก พอได้ใส่แต่แกงหน่อไม้บ่จักเนาะ หน่อไม้ก็เห็นอยู่ แต่บ่ได้เอา เพราะว่ามื้อวานสะพรเพิ่นก็มาหาแล้ว หน่อไม้ยามนี้ยังพอได้หาได้อยู่ บัดเฮิงไปกว่านี้นี่แม่นอึดเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขอตัวหาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ ได้หรือบ่ได้ก็จั่งว่านำกันพี่น้อง ป่าที่เฮาหาก็ประมาณนี้แหละเนาะ บ่มีเสียมพี่น้องเอ้ย เสียมบ่มี ย่างหวดๆไป บ่ได้เขี่ยบ่ได้หยังซ้ำ บางทีมันก็บ่เห็นเนาะ บางทีใบตองปกไว้ อันมันมีเสียมเขี่ยนี่จักว่าสิได้หลาย บ่ได้หลายก็จักว่าสิได้พอแกงหั้นนะ อยู่ตามฮ่มยางกกยางกกหยัง เห็ดน้ำหมากมันออก เลาะมาหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เนาะ ได้เห็ดสองสามดอก คือสิบ่ได้แกงดอกพี่น้องมื้อนี้น่ะ คือสิได้เอาไปใส่แกงหน่อไม้ เห็ดน้ำหมากแล้วก็เห็ดหาดเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งขาวก็มีพี่น้อง แต่ว่าเสียดายแต่ว่ามันบ่หลายเนาะ คันมีหลายนี่แกงกินนี่แซ่บเห็ดผึ้งขาวเนาะ เลาะมาบักไกลพี่น้องหาก็ได้ส่ำนี้ คือสิได้เลาะเมือแหละพี่น้องบัดนี้ มันออกบ่หลายเนาะ มันออกด้ามเล็กด้ามน้อยหั้นนะ ป่ามันก็บ่รกปานใด เห็ดมันก็บ่ค่อยเกิด กับเห็ดยามนี้มันก็ออกบ่หลายเนาะพี่น้อง น้ำเย็นสบาย น้ำใสเลยพี่น้อง ถือว่าใสได้น้ำแบบธรรมชาติส่ำนี้เนาะ ถ้าแม่นมีควายก็ควายแมบนี่โอ้ยคัก น้ำก็ยังพอมีอยู่ บัดละเหิงไปก็บก โอเคพี่น้องเลาะเมือก่อนบัดนี้ มานั่งเซาเมื่อยอยู่ฮ่มก่อนเนาะ ฮ่มเย็นเย็นพี่น้อง กกไม้กกตอก แบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยแหละ นี่ เห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดตอนยังน้อยเนาะ ตอนยังน้อยมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ เห็นเครือไม้จั่งซี้ขึ้นหลิ้นแหละ ขึ้นหลิ้นแบบโอ้หลิ้นหั้นนะ นี่ใบตองกุงพี่น้อง กกกุงใบตองกุง ใบใหญ่ใหญ่ เอาฮองกะต่าหาเห็ดหรือว่าเอาไปหมกปูหมกปลาก็ได้เนาะพี่น้อง ใบมันใหญ่คักเลย บ้านเขาฮ้องว่ากกกุงเนาะ มันสิเป็นเครือ เครือกกจานเนาะพี่น้อง ใบจาน กกจานที่มันมีดอกค่ะ ใบมันก็แบบนี้แหละ แต่ว่ามันสิเป็นกกอะนะ อันนี้สิเป็นกกจานป่า มันสิเป็นเครือตัวนี้พี่น้อง ตอนยังน้อยเนาะ เดี๋ยวสิย้อนวัยเด็กก่อนหน่อยหนึ่ง ย้อนวัยเด็กก่อนหน่อยหนึ่งจั่งสิเมือเนาะพี่น้อง ขึ้นโอนศีรษะลิ้นก่อน ขึ้นก็ม่วนเสย รีเกี่ยวข้าวก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เมื่อยพี่น้องหาเห็ดก็บ่ได้ ฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิลงไปเกี่ยวข้าวต่อเนาะ มื้อเช้านี่ไร่น้อยๆหนึ่งข้อยเกี่ยวยังบ่ได้ครึ่งหนึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิไปเกี่ยวให้มันแล้วไร่น่ะก็สิได้ขึ้นเมือเนาะ มันร้อนพี่น้องเอ้ย บ่เที่ยงบ่หยังก็ร้อน เห็ดก็ได้สี่ห้าดอก ดอกน้อยๆ พอได้ใส่แต่แกงหน่อไม้ ขึ้นไปนี่ก็สิแกงหน่อไม้เนาะ ไปหาเห็ดแล้วก็ไปเอายานางเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สิแกงหน่อไม้กิน มื้อนี้บ่มีแนวกิน กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย กินน้ำแล้วสิขึ้นไปอั่น เออบ่แม่น กินน้ำแล้วสิไปเกี่ยวข้าวให้มันแล้วแล้วก็สิขึ้นเถียงแล้ว กินน้ำหลายนี่ก็เมาอีกเนาะ มันแดดไปสิกินข้าวกินข้าวนี่ เมาเด้พี่น้อง เมาแล้วก็เฮ็ดให้แบบแน่นหน้าอกอึกนึกอยู่แล้วก็อยากฮาก บ่รู้ว่าไผแหน่เคยเป็น ถ้าแม่นเราเฮ็ดเวียกแบบแดดร้อนแล้วเรามากินน้ำหลายหลายนี่มัน เป็นอั่นขี้ฮากเลยพี่น้องเอ้ย แบบปวดหัวแล้วก็แน่นเอิกแล้วก็อยากฮากอยากหยังเนาะ แบบคือคนเมาเหล้าเมาเบียร์นี่นะ แต่ว่าอันนี้นี่หั้นเป็นเมาน้ำเมาแดดมันผสมกันเนาะพี่น้อง กินก็กินพอประมาณเนาะ สิเอาเห็ดใส่แกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่พอแกงเห็ดก็ได้ ได้สี่ห้าดอกน้อยๆเนาะ พอได้แต่ใส่แกงหน่อไม้เนาะ เมื่อยอีหลีพี่น้อง หาเห็ดก็บ่ได้เนาะ เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวคนเดียวอีกพี่น้อง เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นเมือบ้านเนาะ แล้วก็พ่อน้องมิวกี้ก็เข้าเมือบ้าน เข้าเมืออันต้อนรับ ซื้อรถใหม่เนาะพี่น้อง ซื้อรถใหม่ พ่อน้องแพรวเพิ่นเป็นคนซื้อรถใหม่มาเนาะ เพิ่นก็เมือรับขวัญรถอิหยังนี่แหละ ข้อยก็สิไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง ลุยต่อ โอเคเด้อ จบคลิปเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สบายดีเด้อ